คาราบาวครับอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เบนซ์เทพบอลมีของดีมาฝากวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้อยู่กับเบนซ์เทพบอลอีกเช่นเคยครับหน้าคลิปหน้าช่องในวันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 ครับไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอล 1 ทีมเน้นๆหนักๆที่เบนซ์จะนำมาพูดคุยวันนี้ คือรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับอังกฤษเป็นนัดที่ 2 ครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์คิกออฟเวลาตี 3ตรงครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีก่อนเกมเขายกให้กับอาร์เซนอลครับด้วยราคาที่เปิดมาเป็นอาร์เซนอลที่เปิดมาเหนือกว่าเชลซีแบบชัดเจนครับไม่แปลกอกแปลกใจครับวันนี้อาร์เซนอลถ้าอยากยิ้มหวานๆต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูถึงจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆถ้าเบียดชนะยกเย้าเจ้ากันไปสำหรับ ฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำเชียร์เชลซีครับเจ๋งอยู่ครับวันนี้อาร์เซนอลความได้เปรียบทุกอย่างครับไม่ว่าจะได้เปรียบนัดแรกในการที่เจอกันในบ้านเชลซีอาร์เซนอลชนะมาได้3-2แต่บอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในแล้วเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้นะครับลอนดอนจะเป็นสีอะไรคืนนี้เดี๋ยวเรารู้กันวัดกันโดยภาพรวมครับด้วยผลงานของทั้งสองทีมความมั่นอกมั่นใจวันนี้เชื่อว่าทั้งมิเกลอาร์เตต้าและเลียมโรซิเนียจะจัดตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดลงสนามจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันนัดล่าสุดทั้งเชลซีและอาร์เซนอลได้ความมั่นอกมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับอาร์เซนอลบุกไปตบลีดมา 4-0 ส่วนเชลซีพลิกตะลุกชนะเวสต์แฮมที่นำก่อน 2 ประตูชนะ 3-2 วัดกันปอนต่อปอนความได้เปรียบวันนี้อาจจะเป็นอาร์เซนอลเยอะแต่เชื่อว่าจะเป็นเกมที่มันและเบ็ดเสร็จแล้วด้วยราคาที่อาร์เซนอลเปิดมามองว่าเชลซีวันนี้ถ้าจะแพ้ไม่เกินจุดไม่เกินกระแพที่อาร์เซนอลเปิดมาเผลอๆจะบุกไปปิดประตูแพ้ด้วยแนะนำเชียร์เชลซีเป็นปีอุลาสวยจัดๆและสวยมากๆจัดไป